สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับผม อยู่กับชาติชายพาลุยครับวันนี้เนาะ พี่น้องคณะ เอฟ ซี ทั้งหลายครับผม ที่ติดตามรับชมช่องชาติชายพาลุยนะครับ วันนี้ได้มาวิ่งดินครับผม เสี่ยเจโทรไปบอกว่า ให้มาช่วยวิ่งดินแน่วันนั้นครับ ผมบอกขยะครับผม งานอบตครับ เอาไปเทบ่อขยะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้รับชมนะครับคลิปใหม่ๆเรื่อยๆไปเนาะ เวลาชาติชาย ลงพี่น้อง เอฟ ซี เราจะได้ดู กันใหม่ๆเนาะคลิปใหม่ๆเนาะไปเรื่อยๆครับผม เอาบอกพี่น้อง เนาะ ผมว่าฝนใหม่ๆพี่น้องเลย เริ่มลมหน่อยเนาะทาง พี่น้องเขาปลูกข้าวโพดกันนะผม ทีมงานจอดรอ ทางซ้อนกันไม่ได้ครับผม จอดรอก่อนนะ กันเลยมาแล้ว สามคันครับวันนี้ นี่รถอีแตนมาเอาได้ครับผม รถอีแตน โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันหน้างานครับผม ก็มาทางวิ่งนาครับนี่ นะครับ ว่าอ้อมไปรถมันไกลเนาะพี่น้องเนาะ มาที่นี่มันไกลครับผม แต่ว่าทางก็เชิงน่วมหน่อยนึงครับเพราะว่า มันเพิ่งเพิ่งได้เกี่ยวเขาดีเนาะเพิ่ง เพิ่งมันฝนเนาะมันยังไม่แห้งดีทางครับ พอพอพอไปได้ครับผม กล้วยไข่ปลาอ้อย วิถีเกษตรบ้านนอกเราเนาะครับเนาะ นี่กับปลาพริกกับพี่น้อง ปลาพริก เขาจะปลูกอะไรครับพี่น้อง ไถครับ หลักเรือสายน้ำยศเนาะ ทำเกษตรครับผมพี่น้อง ปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูก มันทงมันเทศครับผมเนาะ พี่น้อง อันนี้คือสันเขื่อนแล้วครับผมสันคลอง คลองส่งน้ำเนาะ ครับวิ่งตามสันคลองนะครับผม ครับ ฝั่งซ้ายมือนี่เป็น คลองส่งน้ำครับผม โอ้ สวนแดดพี่น้อง ครับผม ทางคอนกรีตเลยครับผม นี่ทางเข้าหมู่บ้านครับ ทางเข้าหมู่บ้านเนาะมันเนี่ย เราไปเลี้ยวไปเลี้ยวขวาทางนาเนี่ยครับ และบ่อขยะครับ ถึงแล้วพี่น้อง ถึงครับถึงแล้ว เนาะ เดี๋ยว นี่นะ อ่าพี่น้อง ทำใส่ดินครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ชาติชายพาลุยครับผม ทำไปเลยพี่น้องเนาะ ชีวิตบ้านๆนอกเอาเนาะ ครับ ว่างจาก ว่างจากรถดินก็ไปหาอยู่หากินครับ หาหลอกยิงปลาเนาะ ครับใส่บ่วงดักหนูพี่น้อง ชีวิตวิถีบ้านนอกเรานะครับผม ตอนนี้ใช้ โทรศัพท์มือถือถ่ายก่อนครับ แล้วถ้ามีตังก็ จะซื้อกล้อง GoPro เนาะ เอา GoPro แบบ พอ ประมาณครับผมราคาที่ ย่อมเยานะครับ ราคาแพงหลายก็ ยังไม่ทันมีตังค์ซื้อพี่น้องเนาะ โอเคพอประมาณนั้นพอใช้ได้นะครับ ตอนนี้ใช้มือถือไปก่อนครับผม ครับ ทีมงานเรามาแล้วผม เราจอดแอบเขาเนาะ ลบรถนักครับผมลบรถนัก รถเปล่าตรงแอบให้รถนักครับผม เนาะ ว่ารถนักเข้ามาเนี่ยรับนักมาเนาะเราเป่า การลบเขาเนี่ยมันคล่องตัวก่อนครับแต่ให้รถนักเขาลบเราเนี่ย มันมันไม่ดีครับผม การขับรถวิ่งดินนะครับ รถเปล่าเนี่ยต้องลบให้รถนักนะครับ เป็นมารยาทดีๆครับผม มาให้กันหนึ่งครับผม